สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคส พาโชคคนเดิม นวลพารวยครับเมื่อนี้มาตาม
ปูมาแต่เล่าว
แนวทางต่องวดนะครับ
ขี้เกียจมัน
ปู่แก่นหัวหน้าผีนะครับ เลขผีบอกครับงวดที่ผ่านมา
สี่ครับ
พศมาตั้งแต่ตอนต่องวดเนาะครับ ตอนโค้งสุดท้าย
สี่
บ่ได้มาปูบอกโยว่าให้มาเอาเลขลางเด้อผลบ่ได้มาครับ
สี่ สี่สิบ
ปูได้หนึ่งเจ็ดตรงๆครับ เลขผีบอกแปลออกมาแล้วว่าสันปูว่าเอาก็บ่เป็นหยังครับมื้อนี้ก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆครับ ที่บ่ได้มาตามตอนโค้งสุดท้ายนะครับมื้อนี้เอาใหม่ครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาแล้วก็
เขาบ่
อย่าลืมเด้อครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับที่สำคัญก็ฝากกดติดตามไว้นำครับ เพื่อสิบ่ได้พลาด คลิปดีๆใหม่ๆของทางช่องนะครับ เขามาฟังนำกันครับท่านผู้ชมครับ กราบนมัสการปู่
ครับอ้าวเจริญพรเจริญพรทุกท่านทุกคนทุกคน
กราบนมัสการครับ
โอ้ย เสียดายงวดที่ผ่านมาเนาะปู่เนาะ
ได้ได้ผีให้ถืออยู่แต่ว่าเฮาบัดแปลแต่ภาษาเฮาเนาะ
ครับ
คือคือคืองวดเนี่ย งวดงวดนี่นะวันที่สิบหกใกล้ๆนะ
ครับผม
แต่ว่าแปลกเลย ผีอัน เลี้ยงจันทร์ยังไม่เห็นเลย
งวดนี้ผีเวียงจันทน์บ่ทันมาบ่ปู่
ยังบ่มาสิมาหรอกตั้งถือกันบ่มาเดี๋ยว
พี่ผมยาวบ่ครับ
ไปส่งผู้หญิงผู้หญิง บักกองถอยมันไปฟอตะก้าของพอกับ โมเขากับทุ่มเก่าๆล่ะ
โอ้งวดนี้เป็นของกองถอยมันบ่ปู
เออมันมาก่อนแล้ว
มาก่อนหมู่เลย
มาเมื่อ วัน สัตว์มงคลน่ะ
ครับ
มา ผู้ใดไหมเขาเห็นเขาเขาเลี้ยวหาปูไปใส่ปู
มาว่าวันฉันมงคล
กูอยู่พี่
โอ้มากันหาปู
เออมันไม่เห็นกูนั่งพี่โอ้ยปูไปเรียกอยู่พี่มา เอาผมมาได้กับบอกกูเลขบอกเลขกูเลย กูไม่เห็นศูนย์หลายโดนแล้วคือยุใส่ไปฟอตะก้าทีนี้ มันมันบอกแปลกๆห้า เอ้ย เจ็ดห้าเก้า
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 มันบอกมันบอกนะเอากันมาตี เป็นเก้าห้าเจ็ดตัว
โอ้ต้องเอากลับหลังบอกปู
ไม่กล้าเต็มไปเนาะมันนี่ อันโตนึงหันมันบอกสิแต่แปลกแปลกตัวนะ เอาบอกกองทองบ่แล้วบอกกองถอยบ่ เลขดังเสียกูตัวเลือดสุด ยี่สิบแปดปูสินะ
ยี่สิบแปด
คำว่ายี่ยี่สิบแปดนี่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดนี่
อาจสิเป็นปริศนาแม่นบ่ปู่
เราต้องเขียนเขียนสินะ ยี่สิบเขียนเลขยี่สิบลง
แล้วก็เอา
เออ ยี่สิบแปดเขียนสิบแปดลง
สองศูนย์กับหนึ่งแปด
อืมยี่สิบแปด ฟังแต่ว่ายี่สิบแปดปูยี่สิบเขาเขียนตัวภาษาเขายี่สิบ
ครับ
ยี่สิบแปดเขาเขียนสิบแปด
ครับ
ยี่สิบแปดอีก นี่มันบอกสิ มันที่เป็นแค่วังหัน
ครับ
โอ้ย โอ้ แต่มันบอกภาษาเขาเขาเข้าใจว่า สองแปดถึงบ่ละ
ครับ
ครับ
เขาไปเข้าใจแค่นั้นหมดเนี่ย อาครับมันฟังคักหลายเทื่อแล้วแต่งงมันบอก ยี่สิบเขาเขียนไว้เลยภาษาเขาน่ะสิบแปด
สิบแปดน้ำก่อน
ไว้มันฟังแต่ยี่สิบแปดเนาะ
อ๋อครับครับเข้าใจแล้ว
ผีกรรมกายที่เป็นสั้นเนี่ย ยี่สิบแปดกับยายถิ่ม มันบอกแต่ตอนที่ต้นนะ
ครับ
แล้วก็บอกอะไรเอา ยี่สิบเขียนไว้สิบแปดเขียนไว้ยี่สิบแปดเขียนไว้
เก้าห้าเจ็ดเนาะปูเนาะ
มันบอกเจ็ดห้าเก้าตัวนี้แรกนะเขากลับตัวเนาะคราวนี้ แต่มันเน้นหนักอันนี้แหละ หนักอัน ลางนะ
ซุ่มซุ่มเก่าหาเกียร์นี่แยกบ่ปัว
บ่แยกแต่พี่ได้กลับ
เจ็ดห้าเก้า
อ๋อบ่แยกมีแต่กลับ
อ่า มันบอกที่สองครั้งที่สองจะเป็นเลขดัง
ครับ
นี่ตั้งแต่สองศูนย์นี่เนาะปูเนาะ
มันยี่
ยี่สิบแปด
ฟังนะมันบอกยี่สิบ
อืมสองศูนย์
แปด ยี่สิบแปด
แล้วก็หนึ่งแปด
เออเขาก็ยี่สิบสิบแปดยี่สิบแปด
แล้วก็สองแปด
เออมีแค่นี้
สามหางเท่านี้เนาะปูเนาะ
มีเท่านี้มันบอกตัวเดียวละยี่สิบแปดแต่ว่าเขาปีความของบอก
เขาแปลความหมายของผีออกมาเนาะปูเนาะ
เออ สี่สิบเจ็ด มันก็ไป
งวดที่ผ่านมาวันน่ะไป
สี่สิบเจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดอีกเจ็ด สิบสี่
ปูจับทางได้เลยเนาะปูเนาะ
มันลึงกันมันได้จับได้ทั้งอีก อันนี้คือขัน
ปูจับทางได้
ยี่สิบ
ปูก็ให้ลูกน้องไปจัดมาได้ห้าใบที่ปู
ไปหาล็อกไอ้เขาจะไปหาล็อกเงินลูกน้องตัวบุ มันมีเขา มันสัวเอาเบิดเอาหัวจริงๆมันจะได้หลายอยู่หรอกเขาจะเอา
เลยได้มาหาใบเท่านั้นเขามาให้
ได้หาไป ไอ้กูไปซื้อทอ ซื้ออีซื้อยังไงกูนั่น
ครับ
ได้มานั่น นี่คนไหนผีนี่ มันว่ายี่สิบแปดเขาไปเข้าใจว่าสองแปดยี่สิบแปดตัวเดียว แต่แทนบอกยี่สิบแปด ถึงเอาเอาสองแปดอยู่แล้วนะ
ครับ
นี่แค่นี้
นี่แค่นี้
มีตัวขีดเส้นใต้บ่ปูนี่ ตัวมักที่สุด
โอ้โหอันมากนี่ครับ มากสองโตงเลย สิบแปดกับยี่สิบแปดเลย
สิบแปดกับยี่สิบแปด
สิบแปดกับยี่สิบแปด
เพราะมันเป็นเป็นเลขลาง คือว่า
คิดว่าติปู
คิดว่าผู้จะนั่งคือผู้เดียว
อ๋อนี่เป็น
อันนี้ผีกุ้มเจนะซุ้มมันยังว่ามา ซุ้มอันบอกกันยังว่ามายังไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น
บ่ท่านเห็นมันบ่ปู
เห็นได้มาเห็น
ยังสิมีมาโค้งสุดท้ายเด้เนาะปูเนาะ
ก็บอกอยู่แล้วมาบอก บอกหมู่สูอยู่ไสไปบอกเลยคนคนที่มาอยู่คนที่มาอยู่
สิมาอยู่ติ
เอาไปยังเขาบอกมากัน เพิ่นเฝ้าตะกร้ากับว่านเข่าอยู่ซั่นนี่
โอ
โอ้พี่เฮ็ดหน้าตะปูน
้ผีกำลังเฮ็ดหน้าบาดนี้
กำลัง
ฝนตกไหมละ
โอ้
กำลังเฝ้าตะกร้ากับวานเขาครับท่านผู้ชมครับ
ซุ้มซุ้มอันซุ้มนึงอะถ้า เอาของแม่แล้วของน่ะโอ้ยมันเป็นเลี้ยงน่ะ หุ่มแม่ขึ้นมาโอ้ โอ้ ผีนี่ โอ้จะเข้าใจ
เฝ้าตะกร้ากับวานเขาเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยก็คือคนเนี่ยเนาะคนก็ตายเป็นผีเนาะก็ได้หาคนไหนล่ะ
อันนี้เป็นเลขผีบอกของปู่แก่นนะครับ เขามาบอกเก้าห้าเจ็ดมันบอกปู ปู
เอาบอกแค่อะไรเจ็ดห้าเก้าเขาก็
โอ้เจ็ดห้าเก้า
ตีกลับมาเก้าห้าเจ็ด
เลยกลับทางให้เก้าห้าเจ็ด
เออ แล้วก็มันบอกยี่สิบยี่สิบแปด มันบอก เขาเข้าใจว่ามันบอกยี่สิบแปดท้องแปดหมด
ครับผม
แต่แขนหลักบอกยี่สิบกับสิบแปดกับยี่สิบปริศนา
ครับ
แค่นี้
กลับทางให้เรียบร้อยตัดให้เรียบร้อยเนาะปู
อันนี้ซุ้มนี่นะซุ้ม ซุ้มม้านะ แต่ว่าอัน ซุ้มมาอีกก็ยังบ่ไปเขาสิว่าตัวใด
รอฟังเบิ่งเนาะปูเนาะ
ฟังเบิ่งก่อน แต่ว่าตีแล้ว ตีในใจแล้วเขาว่ามันน่ะ ยี่ยี่สิบแปดบ่ตัวเดียวเลย ยี่สิบก็เอา สิบแปดก็เอาหั่นล่ะ
ครับ
อันนี้ตีของของบอกของเขายันเป็นก็บังหัน นั่นเขาแบบ
ลาปูตัว
ครับลา
โชคดี
ครับ
ปูกราบขอบพระคุณปู
เท่านั้น
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับ
โชคดีโชคดี
ตัวเลขแนวทาง
แต่ว่าผีทุ่มหนึ่งยังบ่มาดิ
โชคมันมานพบกันในคลิปหน้านะครับ
ครับ
แต่ว่ารอเบิ่ง ทุ่มอื่นมื้อแลงนี่ก่อน
ครับผีซุ่มอื่นว่าท่านไหนมาให้เฮายังมีรอบอ่าโค้งสุดท้ายเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ จังใดก็รอติดตามนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยเด้อครับ ปูบอกว่า เลขผีบอกปู่แก่นหัวหน้าผีอยู่นี่แล้วว่าสั้นอยู่ที่เลขทะเบียนรถของพศนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับสองเก้าห้าเจ็ดครับความเป็นไปได้มันมี สองเก้า สองห้า สองเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเก้าอยู่ในนี้แหละครับพี่น้องครับเป็นเลขที่สวยงามมากครับ เอาท้ายคลิป ให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยกันสุผู้สุขคนครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ